ก็สวัสดีทุกคนด้วยตอนนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Demonfall ใน Roblox นะก็เพิ่งเปิดวันนี้ไม่รู้ตอนกี่โมงเพิ่งตื่นเมื่อกี้ ก็เปิดมาคนเล่นก็ประมาณ 30,000 เลยนะก็ นั่นแหละ คือ map นี้ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแนวเก็บเวลธรรมดาหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าเขาจะเน้นไปทางเนื้อเรื่องอยู่เหมือนกันนะก็คือตอนเปิดเรื่องมาเนี่ยเราจะอยู่ที่ไหนสักที่นะแล้วก็วิ่งตามทางมา แล้วจะโดนครอบครัวเราถูกฆ่าตรงนี้จากนั้นเราก็ต้องมาเอาดาบแถวๆนี้นะ อันนี้คือสำหรับใครที่อยากเป็นอสูรก็ปล่อยให้อสูรฆ่านะก็เพราะว่าเดินตรงมาอย่างเงี้ยเดินตรงมาเนี่ยเราเห็นครอบครัวเราถูกฆ่าใช่ไหมแล้วมันจะให้เอาดาบเนี่ยไปสู้กับอสูร ถ้าใครอยากเป็นแบบเป็นหน่วยพิฆาตอสูรธรรมดาก็เอาดาบไปฆ่ามันเลยแต่ถ้าอยาก เป็นอสูรก็ปล่อยให้อสูรฆ่านะ แล้วที่อันนี้เป็นข้อมูลจากเบต้านะที่เขาไปกัน นี่พอเราฆ่าอสูรเสร็จเราก็ต้องเดินมาตรงนี้ คุยกับอาจารย์ใช่แล้วเกมนี้เนี่ยมีระบบFamily นะก็ดูตรงนี้เอาก็จะมีตระกูลเห็นไหมมีข้างหลังอ่ะข้างหลังมีอากาซึมะ อุบุยาชิกิโรดาดากิ นั่นแหละตามชื่อนั่นแหละแต่ว่าไอ สองอันบนเนี่ยมันคือตระกูลแรหมดเลยนะก็มันจะเป็นตระกูลของตัวหลักในเรื่องอ่ะก็ประมาณนั้นแหละพวก เทสึอะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละแต่กูได้เป็นตระกูลอุโรดาอุโร อุโรโคดากิเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยหนวดไม่ใช่ไอ้เหี้ยจมูกยาวนั่นแหละไม่เป็นเนื้อเรื่อง อะไรประมาณนี้ไม่อ่าน อ่านไม่ทัน อ้าวโอ้โหโคตรไกล3,000 สตั๊ดโอเคเราต้องวิ่งไป กลับมาที่เมืองก่อนเผื่อมี อันนี้น่าจะเป็นหลอดอาหารนะไอ้ตรงเนี้ย น่าจะถ้ามันหมดไปแล้วอาจจะต้องมารีก่อน เกมนี้ออกแนว roleplay หน่อยแต่ก็สนุกดีนะแบบเราฝึกวิชาตัวเองแล้วก็ไปเล่นตามเนื้อเรื่องก็มันดี โอเคเราสามารถมา ซื้อราเมงแล้วแขนลุงหายไปไหน น่าจะขาด โอเคซุป แล้วก็ ฮึบ อีควิป แซดอ๋อน่าจะเป็นแบบ เพิ่มมา20เอง เราต้องเอาให้เต็ม น่าจะลดตอนที่เลือดลดนะ มันเย็ดทีละ10เลยวะ อยากกินทีละเยอะๆโอ้โหเสาหลัก ฮาชิบะระแต่แต่งตัวเหมือนโทคิโทเลย เนี่ยไอหินถ้วยหนึ่งน่าจะพอละ เกมนี้ก็น่าจะเล่นเป็น part เลยนะเลยนี่ไม่รู้ถ้าว่างก็เล่นเป็น part แม่งเลย ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อไปขายไอ้นั่นก่อน ที่เราเก็บมามันเก็บของมาขายได้ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องฟาร์มแต่ก็ดูมันให้เยอะนะแต่ไม่รู้จะเยอะหรือเปล่าสำหรับคนเวลหลังๆ ขายทั้งหมด ได้มาเยอะอยู่โอ้ทุนเดิม เติมกำไรนี่ทีนี้เราต้องไปล่าอสูรอีก18ตัว โอเคหลังจากระเหยอะไรมาเยอะ ไปเอาปานมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปสอนเอาต่อเมื่อกี้ทุกคนก็เห็นเรนโงคุแล้วใช่ไหม น่าจะไปถึงตอนที่ไปเรนโงคุแล้วล่ะมันให้ใช้เขาเนี่ยเขาอสูรอันนี้ เนี่ยอันเนี้ย20อันแล้วก็อันนี้อีก1อันนะไอ้เนี่ยเป็นของบอส โอเคพอเราได้ปานมาเสร็จแล้วเนี่ยเรากด M มันก็จะให้ปานเรามาเลยกด M ในการอัพ skill ตรงนี้เห็นไหมมันก็จะมี body ก็จะเป็นพวกความอึดเนี่ย endurance จะเป็นความถึก health ก็เป็นจำนวนเลือดนะ มี C2 World ด้วยเหรอ เราต้องเริ่มอัพจากอันนี้ก่อนแล้วเราก็จะมี Double Jump มี Dash Mastery นี่ก็ทำให้แบบร่วงช้าลง Rush อันนี้จะเป็นท่าพุ่งอะไรพวกนี้อันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นปราณก็จะมีอัพ skill ตรงนี้นะผมอัพมาดอง point ไว้อัพ ให้มันได้2 skill ก่อนอันนี้จะเป็นส่วนของดาบ Kendo Agility เริ่มมาก็ต้องอัพอันนี้ก่อน อันนี้น่าจะเป็นความเร็วมั้งอันนี้น่าจะเป็นอันนี้เป็นปอดนี่จะเป็นความเร็ว ความ damage ก็ประมาณนี้ ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อ๋อมีเลเวลบอกด้วยตรง ไหนนะนี่ไงเลเวลตรงนี้ อันนี้เราจะมาสอบนะโอเคตอนแรกเนี่ยเรามาเมืองนี้ใช่ไหมไอโอคุเยโอคิ โอ โอเมืองเนี่ยแหละแล้วมาทางนี้นี่ทางนี้ที่จะมีบ้านเป็นอย่างนี้แล้วก็มีประตูแล้วก็เดินออกไปเลย อันนี้ที่ไปสอบนะ จะไปสอบเลยก็ได้แต่แนะนำหาปานมาก่อนก็ดีนะสักปานหนึ่งอะไรก็ได้ไปหาวิธีทำใน YouTube ก็ได้แต่อันนี้ที่โชว์ไปเป็นปานเพลิงนะที่ขึ้นไปข้างบนตรงนั้นนะแล้วก็ไปฟาร์มเขามา แนะนำปานที่ง่ายที่สุดและน่าจะดีก็น่าจะเป็นปานหมอกนะปานหมอกใช้แค่ 2,000 กับ แค่ 2,000 นั่นแหละแล้วก็ต้องผ่านเขาวงกตเขาวงกตมีคลิปอธิบายอยู่ก็ใช้เขาวงกตก็ได้อันนั้นก็ง่ายอยู่ แต่ถ้าเป็นของเรนโงคุเนี่ยมันต้องใช้เขา20อันก็ต้องไปฆ่าอสูร20ตัว มันไม่ได้ยากแต่มันนานนะแค่นั้นแหละ โอเคเราไปที่สอบเดินตรงมาทางนี้ตามทางมาเลย
อ๋อไกลเหลือเกิน เออใช่แล้ว map เนี่ยเวลากด G ชาร์จปานก็ปกติแล้วก็จะมีหลอดปานบอกอยู่ตรงนี้ นะแล้วดาบเราก็จะมีไฟนี้ น่าจะทำให้ damage แรงขึ้นหรือไม่ก็ อะไรสักอย่างเลยแหละ นะรีวิว skill ก็อาจจะไม่รีวิวเพราะมันได้ไม่ครบอยู่ดี นะเพราะมันต้องเกือบอาจจะเกือบช่วง late game เลยกว่าจะได้ครบ โอเค selection exam ละ แล้วตรงไปเรื่อยๆ What the fuck กระปอกดาบติดไฟ ไปเอานิจิรินกันเถอะ โอเคมีเด็กกระโปก2คนคนไหนแล้วเนี่ย มันทูบลาบลา มาที่นี่เพื่อมาสอบเอา โอเคแล้วก็วาร์ปไปเลย อ๋ออย่ามีเพลงติดลิขสิทธิ์ก็พอ อากุมะโนแท็กซี่ what the fuck โอเคโหลดเข้าไปก่อน skip เลยกัน skip ดิ skip โอเค ฆ่าอสูร30ตัวก่อนครบเวลาไป เราก็ต้องฆ่า Blue Demon หรือไม่ฆ่าก็ได้ใช่ไหม optional แล้วแต่ใช่ไหม โอ้แล้วเป็นเซิร์ฟอะไรเนี่ยไม่ใช่เซิร์ฟเอเชียด้วย โอ้แต่เรามีเลเวลอ๋อไอ้เหี้ย คือไอ้ฆ่ามันไม่ได้ยากหรอกนะแต่กูจะหามาจากไหนตั้ง20ตัวไอ้30ตัว แล้วมัน ping มากเลยว่ะพอมาเป็นเซิร์ฟนี้ กด dash กว่าจะขึ้นชิบหายแล้ว โอเคในที่สุดก็ผ่าน อันนี้คืออยากจะบอกว่าลงไปหลายรอบมากเลยไอ้สอบคัดเลือกเนี่ยนะ โอเคเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่า อะไรเนี่ยมันทำยังอะไรยังไงบ้างบอกเลยว่ายาวเหยียดแม่งโคตรยากเลย โอเคเราผ่านสอบแล้วเราได้ตังค์มาด้วย ก็คือเราจะแนะนำก่อนเลยอย่างแรกเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่า ลงรอบเดียวเนี่ยอาจจะไม่ผ่านเพราะผมลงไปประมาณ 4-5 รอบแล้วประมาณ2ชั่วโมงกว่าถึงจะผ่าน ก็ได้เรียนรู้มาหลายอย่างจากข้อผิดพลาดก็คืออย่างแรกเลยเนี่ย หนึ่งเลยคือ เบาเสียงเกมก่อน หนึ่งเลยคือไม่จำเป็นต้องลงรอบเดียวผ่านนะหรือแบบ มันลงหลายรอบได้ก็ พยายาม จำจุดเกิดของมอนไว้แต่ละรอบเพราะว่าแบบ มอนเนี่ยมันจะมีจุดเกิดประจำของมันอยู่นะแต่ว่าที่พูดว่าจุดเกิดประจำแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดตรงนั้นตามนั้นนะก็คือสมมติว่ารอบแรกอาจจะเกิดตัวเดียวรอบสองอาจจะเกิด2ตัว3ตัวอะไรก็ว่าไปคือมันเป็นจุดเกิดมันอาจจะเกิดแน่ๆแหละแต่ว่าอาจจะเกิดแน่ๆแต่ว่าจำนวนนะไม่เท่าเดิม ก็ให้เราถ้าเราลงหลายรอบแล้วก็จำจุดไว้ ไม่เว้ย ก็คือให้เราจำจุดนั้นไว้ถ้าเราแบบเราไม่ผ่านหลายรอบนะแล้วก็อย่างที่2คือมันจะมี2 quest ใช่ไหมให้ล่าอสูร30ตัวกับBlue Demon ไออสูรสีฟ้าอันนั้นอย่าไปยุ่งนะมันโหดเกินไปแล้วมันใครเก่งก็สู้ได้แหละแต่มันอยู่รวมกันมันสู้ยากนะมันอยู่หลายตัว อันนี้คือข้อ2คืออสูรสีฟ้าข้อ3คือไอพวกที่มีบัตร Demon Art ไอพวก Demon Art ไอพวกนั้นพยายามสู้เดี่ยวนะ พยายามแยกมาสู้เดี่ยวให้เคลียร์ตัวอื่นจบก่อนหรือไม่ก็รวบมันไปเลยก็ได้รวบมันไปกับตัวอื่นเลยก็ มีโอกาสสู้ได้เหมือนกันแต่โอกาส ที่เราเกือบตายก็เยอะอยู่นะ ก็คือให้เรานั่นแหละก็ตามที่พูดไปให้เราเดินวนๆรอบขอบ map ไปแล้วก็หาอสูรฆ่าเอาให้ครบ30ตัวมันยากมาก สำหรับผมนะก็กูกะโอเคมันยังไม่หมดเหลือลืมดาบโอเค เรายังไม่ได้ดาบนิจิรินเราไปเอาดาบนิจิรินกันก่อน น่าจะต้องหา NPC ที่มันแบบตัวตีเหล็กแล้วนะ น่าจะขายอะไรจิปาถะ โอ้ขายของเหรอ Would you like to sell อ๋อ Demon Part กูได้มาเยอะมาก 3,000 ก็คือDemon Part ก็พวกเขาอะไรพวกเนี้ยนะที่ไอ้นี่ไป โอ้แร่นิจิรินซันออได้มาละ คุยกับลุงคนนี้หรือเปล่า Hello Slayer Would you like to มีวันตีของหน่อยโอเค โอเคก็จะมีอย่างนี้อีกาหลบไปโอ้ปืน นี่เลยปืนอันนี้จะเป็นของไอ้ น้องของปนิมิจำชื่อไม่ได้ อะไรวะเนี่ย Crystal Key เขาไปทำอะไรวะพวกนี้ ทำมันก่อนเพราะว่าเรามีนิจิรินพวกนี้มาให้ ในการเลือก ดาบว่าเราอยากได้แบบไหนแต่มันน่าจะให้แค่แบบเดียวก็คือถ้าเราต้องไปหาของตามพวกนี้มา Slayer นิจิริน เนี่ยแล้วก็คริสตัลนิจิรินเห็นไหม คริสตัล essence ที่อะไรเนี่ยแหละให้ไปขุดมานั่นแหละตีดาบไป โอเคได้มาแล้ว ไม่ โอดาบส้ม ไม่ใช่ดาบแดงแต่เป็นดาบส้ม เดี๋ยวดูใหม่มีอะไรอีกไหมไม่มีเปลี่ยนสีดาบหน่อยละไม่ชอบสีส้มเลย น่าจะต้องตีใหม่แหละเอาเป็นว่าเรามีอันนี้แล้ว แล้วคนนี้เขาทำอะไร Do you want to reforce อ๋อเปลี่ยนสี 3,000 เลยเหรอ ไม่แต่ว่าไม่ต้องก็50 Robux โอเคแต่ไม่เปลี่ยนแล้วกัน 3,000 น่าจะทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะเก็บไว้ก่อน โอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้แล้วก็มาเอาดาบนิจิรินสุดเท่อย่างนี้ พอใส่ปลาแล้วเท่ขึ้นเยอะ โอเค ก็ประมาณนี้ โอเค ถัดจากดาบก็จะมีการเรียนปราณ นี่ใช่ไหม น้ำเต้า เป่าน้ำเต้าเลย train การหายใจ โอเค อยากจะลองสักหน่อย 500 เยน โอเค ไหน โอเค พอเราซื้อไปแล้ว 500 น่าจะอยู่ใน Inventory หรือเปล่า โอเค ตรงนี้ Equip X เลยกันอ่ะ ปึ๊บ เราคลิก ตามที่ดูมาเนี่ย เราต้องคลิกเปอร์เซ็นต์ให้มันคงที่ที่ตรงกลางเนี่ยเห็นไหม แล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ต้องให้มันเกิน ตามที่เห็นนะ เลเวลน่าจะตันที่ 10 นะ ถ้าใครแบบเซียนๆหน่อยใช้ Tiny Task ให้มันคลิกตามจังหวะก็ได้อยู่นะ ถ้าสูงไปมันก็จะ แดงๆหน่อย โอเค เดี๋ยวไป train ให้เสร็จ ดูซิว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจอีกไหม โอเค สำหรับคลิปนี้พอก่อน